สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ SharkGamerThailand กันอีกครั้งนะครับ เราจะมาต่อใน อี พี ที่สิบเอ็ด นะครับ อี พี ที่สิบเอ็ด สัตว์ร้ายสีแดง ไม่ตกไกลมาแล้ว ต่อ อี พี เมื่อกี้เลยนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้ว่าสัตว์ร้ายสีแดงคืออะไร ลองกลับไปดู อี พี ที่สิบนะครับ เพราะไก่มาแล้วอ่า
Guy's here?
ตอนสัตว์ร้ายสีแดง
Now, Kakashi.
นี่ คาชิ
Where's Naruto?
นารูโตะอยู่ไหน น่ะ
He was fighting here, wasn't he?
สู้อยู่ที่นี่เหมือนเหมือนกันหรือเปล่า
Naruto's getting healed in another spot right now.
ตอนนี้นารูโตะรักษาตัวอยู่ที่อื่น
Now,
ที่เหลือ
until Naruto gets back here, we need to buy as much time as we can.
เราสองคนก็แค่ ยื้อเวลาไว้ จนกว่า พวกนารูโตะจะกลับมาน่ะ
Listen up, guy.
Now,
เอาละไก ไม่ต้อง
I'll take this.
ฉันคนเดียวก็พอ
From here on out,
จากตรงนี้ให้เป็นหน้าที่ของสัตว์ร้ายสีเขียวคนนี้เอง
the Blue Beast will take charge!
ตอนนี้เป็นสีเขียวอยู่ครับ
You have spirit, I'll give you that.
ข้าขอยอมรับในความกล้าของ เจ้า
But that's all you've got.
แต่ก็แค่นั้นแหละ อืม เดี๋ยวมึงรู้จักไกลเลย ตอนนี้สไลด์สีเขียวอยู่ครับ
I cannot believe you actually walk into the jaws of death all by yourself.
ว่าแต่ถึงกับ เข้ามาหาที่ตายตามลำพังเลยหรือ
If that's where my path
ต่อให้มันเป็นที่ตาย แต่ถ้าที่นั่นยังมีเส้นทางอยู่
keep
ฉันก็จะมุ่งหน้าไป
That's what kind of man my guy is.
นั่นแหละ ผู้ชายที่ชื่อว่าไม่ตกไกล
Interesting.
น่าสนุกนี่ อ๋อแล้วคาชินี่ยืนดูปะเนี่ย อ๋อมันน่าจะเจ็บอยู่คาชิ คาชิก็สู้มาเยอะเหมือนกันนะ
Taijutsu users at your level were all over the place during
สมัยสงครามมีผู้ ใช้วิชากระบวนท่าฝีมือดับเจ้ามากมาย
You are just another lukewarm shinobi from lukewarm
เจ้าก็เป็นแค่นินจาออนฮัท ที่โลกออนฮัทนี่
beasts your will.
ทั้งหมด ทั้งเจ็ดจำนวนนั้นล้วนออนฮัท
My taijutsu isn't even making you.
เจ้านี่แล้วกระบวนท่าของฉันเข้าไปแล้วยังเฉยได้ อ้าวก็มันคือมาดาระไงไก Dynamic Entry เย้ชื่อท่ามันโคตรเท่อะ Dynamic Entry อืม พลาดนิดนึงโดนไปคอมโบครับ โอ้มันไม่ปล่อยให้ชาร์จมานานเลย หมอ เฮ้ย ใช่ผมต้องโกรธแล้วครับ ระเบิดพลัง ประตูที่สามเปิด เพิ่มความเร็ว ดับหนีแล้ว สู้แบบคนปกติไม่ได้ หูยังเร็วอ่ะ อือไม่เหนื่อยอย่างเดียว
Already.
เท่านี้ก็เหนื่อยแล้วหรือน่าเบื่อนัก อะไรใครเหนื่อยยังล็อก
You certainly realized it by now.
เจ้าเองก็รู้สึกตัวแล้วไม่ใช่เหรอ
Lukewarm attacks like that
การโจมตีครึ่งหึงการแบบนั้นน่ะเล่นงานข้าไม่ได้หรอก
Now dance some more for me.
ข้าโลดเต้นให้ข้าดูมากกว่านี้สิไม่ใช่ จะตาย
You are showing a little persistence.
อย่างนี้นี่เอง โอ้ ใจเล่นละจะตายละ โอ้ยทีเดียวตาย เขียวมงเปิด จงคำรามเธอวัยรุ่น พยาธิวา ผมยังไม่ตายไม่ยังไม่ตาย โอ้ โอ้ เกือบตาย หมอ เขาคซีนโหเกือบตายครับเหมือนการผลการต่อสู้นี่เกิดเหมือนปลาดาวกระจายโดนกูทีเดียวตายแล้วเนี่ยเมื่อกี้ โห เข้ากันในเรื่องได้ดี
Finished already?
จบแล้วหรือ ไก
He is fine.
ไม่เป็นไรครับ ดีคุง
That was so close.
ลงอบไปทีบุดบิดไปแล้วสิ
Looks like you can dance a little,
ถึงเจ้าจะพอลด เต้นไปมาได้บ้างแต่มันล้วนใช้กับข้าไม่ได้ผล
but it still won't work on What will it be?
เอาละทีนี้ทำยังไงล่ะ
Surely you must be out of options by now.
หมดทางสู้แล้วเหรอ
If the current me is out of options,
ถ้าตัว ฉันในตอนนี้สู้ไม่ได้นะ
then I just need to bring out the next me.
ก็แค่ให้ตัว ฉันคนถัดไปสู้ แทน
What is he talking about?
หมายความว่ายังไง หมายความว่ายังไงไกหมด
It's time for the Noble Leaf's Blue Beast to say goodbye
เวลาของสัตว์ร้ายสี เขียวแห่งโคโนฮะแล้ว
and transform into the Crimson Beast!
ในเวลาที่สัตว์ร้ายสีแดงจะออกกรงแล้ว
Guy Sensei, you are not gonna open up the gate of death!
หรือว่า ครูไกจะใช้ประตูสีมง
No, you can't do that.
ไม่ไม่ได้ใช้คาถานั้นไม่ได้ นะ
No one wants you to go that far.
ไม่มีใครต้องการให้ทำแบบนั้นหรอก
It'll end up taking your life.
คาถานั้นมันต้องแลกกับชีวิตของเธอนี่
No.
ไม่หรอกครับ
This is what I want.
ผมนี่ไงที่ต้องการ
Guy Sensei!
ครูไก
Has the time really come, Guy Sensei?
สำหรับครูไกตอนนี้คือเวลานั้นแล้วเหรอครับ
<laughs> Remember,
เธอ
you already proved it to me.
ทำให้ฉันได้ เห็นแล้วนี่
What?
เอ๊ะ
I want to prove that even if I can't use ninjutsu or genjutsu, I can still become a great ninja.
ผมอยากจะ แสดงให้ประจักษ์ว่าต่อให้ผมใช้คาถานินจาไม่ได้ ลวงตาไม่ได้ แต่ผมจะเป็นนินจาที่ยิ่งใหญ่ให้ได้
<laughs>
<laughs>
Yes,
จริงๆแล้ว
it's a fine goal.
เป็นเป้าหมายที่
A fine goal worthy of pursuit.
ดีเลยเป็นเป้าหมายที่คู่ควรที่จะพยายามแล้วแหละ
So you just need to trust in your own
เพราะงั้นเธอจง เชื่อมั่นในวิถีของตัวเอง และมุ่งต่อไปเรื่อยๆก็พอแล้ว
and keep running. Become strong so that just watching you makes me smile.
เป็น ลูกผู้ชายที่แข็งแกร่ง ขนาด ทำให้ฉันเห็นแล้วยิ้มชื่นชมได้ก็พอ
Guy Sensei, please accept me.
ครูไก
This time,
ยอมรับเถอะครับเวลานี้ล่ะ
I am going to make my ninja ways shine once and for all!
คือเวลาที่ต้องรักษาวิธีนินจาของตัวเองไว้ให้ได้ อืมลูกศิษย์กับอาจารย์ ลีคุงกับ ไก่
My mother gave me this strong body.
ร่างกายแข็งแรงนี้ได้รับจากมารดา
And my father gave me the flames of youth.
เปลวไฟแห่งวัยรุ่นนี้ได้รับ จากบิดา
I received the pain of defeat from my friends.
ความเจ็บแค้นของการพ่ายแพ้ได้รับจากสหาย
Also,
และ
I received the ability to treasure the act of protecting my own ninja way from you.
ความสำคัญของการ ปกป้อง วิถีนินจาของ ตนเอง ฉันได้รับ มาจากเธอน่ะ ซึ้งเลย
I'm satisfied.
ฉันพอแล้วแหละ
Now I just need to protect it till the very end.
ที่เหลือก็ แค่ปกป้องสิ่งนั้น ไว้ให้ได้ เย้
Lee,
ลีเอ้ย
watch my back.
มองแผ่นหลังของฉันให้ดี
This'll be your very last
นี่คือการฝึกสุดท้าย
lesson.
ที่ฉันจะฝึกให้เธอ เย้อย่างซึ้งอ่ะครับ
Just give it up already.
ไม่รู้จะเข็ดเลย อือกดลมปานครับ เล่งลมปาน สูบฉีดเลือดไปสู่หัวใจ เพิ่มพลังเต็มพิกัด
Burn, heart, burn!
หัวใจเอ้ยจงเผาไหม้
Roar, soul, roar!
วิญญาณเอ้ย จงกู ร้อง
The time has come
ตอนนี้ละ
for me to protect what I love!
คือเวลา ที่จะต้องปกป้องสิ่งสำคัญไว้ ต่อให้ต้องแลกด้วย
Even if it kills me!
ชีวิตก็ตาม
Eight inner gates, gate of death!
ประตูบานที่แปด ชิมง
Open!
เปิด
Eight inner gates release formation!
แปดด้านชีพจรมรณะ โอ้ น่าสนใจเออ
Interesting. I need to protect the future.
เพื่อปกป้องอนาคต เอาไว้
That's what all of this is for. Burn you!
วัยรุ่นเอ้ยจงเผาไหม้
To the very last flame burns out!
จนกว่าเปลวไฟสุดท้ายจะมอดดับ
The special craftsman
ไฟจิตสี แดงเอกลักษณ์เฉพาะของการเปิดประตูทั้งแปดบานเหรอ
appears when all eight inner gates are open. It looks just like the withered leaves that fall in
ราวกับ สีของใบไม้ซึ่งโรย ร่วงโรยในฤดูใบไม้ร่วงไม่มีพิษก็ใช่แต่ใบไม้ไม่ได้ร่วงโรยเฉยๆหรอก มันจะกลายเป็นสารอาหารให้ใบอ่อน
When the new green leaves sprout and lead to a new spring,
และเวลาที่เชื่อมโยงไป สู่ใบไม้ ฤดูใบไม้ผลิใหม่ที่ใบอ่อนจะผลิใบนี่แหละ
when youth
คือที่สุดแห่งวัยรุ่นเวลาที่เราร้อนเป็นสีแดงเจิดจ้าฮึม
You're amusing.
ไม่เลวนี่
I have not been this excited since I fought Hashira.
ข้าไม่ได้ตื่นเต้นขนาดนี้มาตั้งแต่ตอนฮาชิระมาแล้ว โหอย่างเร็วอ่ะ หืม เอฟเฟกต์แม่งแบบบิวจัดอ่ะ มันคือความแรง ของมอด ที่เปิดประตูแปดบานชิมง
No.
โอ้มันหยุดเวลาเนี่ย อืมรู้วิธีการหยุดเวลาละ ทำให้เวลาช้า อืม จะไล่ตอนข้าได้ก่อนหรือชีวิตเจ้าจะจบสิ้นไปก่อนล่ะ
Either way, this will be
แต่ไม่ว่ายังไงนี่ก็เป็นการต่อสู้สุดท้ายของเจ้า จงสนุกให้เต็มที่จนกว่าข้าจะใช้กำปั้นนั้นซัดออกมาไม่ไหวเสียเถอะ อะไร เห็นไหมเนี่ยกูซัดมึงอยู่เนี่ยมาดละ เอาไม่ยั้งหยุดไปละอือหือ อือหือ แม่งเร็วเกิน อย่ารออย่ารอเฉย ฮ่าฮ่า ข้ายอมรับก็ได้ ในหมู่คนที่ข้าสู้มาทั้งหมดหากเป็นเรื่องกระบวนท่าแล้วเจ้ามีฝีมือดีที่สุด อืมแม่งมาเป็นหมาอากาศเลยอะ หยุดเวลา อืมอืม จะทำอะไรวะน่ะ โอ้ มาวะ อืม หลบอย่างรวดเร็ว ข้ายอมเสียสละชีวิตเพื่อเปิดประตูแปดบาน อือ เรียบร้อยจังหวะนี้ โดนเข้าไป
Yes, keep dancing.
ดีลดเต็งเข้าไปอีก เริ่มเหนื่อยแล้ว
There's only one thing left to do.
มีแต่ ต้องใช้ไอ้นั่นตัดสินแล้ว มาข้าไม่ตายแล้วไก กาส อืม ปีศาจร้ายสีแดง โอ้เกือบกดไม่หลังไหลไม่เบาเลย แต่ว่า เนื้อโต๊ะ อืมมาช่วยให้ทัน กายแสงสีเหลืองอืม เย็ดหันกลับไปมองหน้าลูกศิษย์ เย้ โคตรเท่ เย้แล้ว ไกลลาตี โหเป็นมังกรเพลิงสีแดงเลยอะ อย่างโหดอะภาพโคตรสวย สมกับเป็นอนิเมะ อืม ไก่ล่ามอบในแหละ เห็นถึงความฝัน โชว์นิ้วโป้ง <laughs> เออเป็นสไตล์ของเขาจริงๆเลยนะ อืมตกทั้งคู่ โอ้ถือมันใช้ได้เลยอะ
I withstood it.
ข้ายังทนได้
This victory is mine.
การเดิมพันครั้งนี้ข้าชนะ
<laughs>
<laughs>
What is this feeling?
อะไรกัน ความรู้สึกนี่
That was Guy's final move.
นี่คือท่าสุดท้ายของไกแล้ว เอานั่นมันนารูโตะชัดๆอะ
Guy Sensei!
ครูไก โอ
Guy Sensei!
้ นารูโตะมาเอาไกมาส่งเลยเมื่อกี้เหมือนไปรับไกเลยน่าจะไปรับไกอะมั้ง
What is that?
นั่นมันอะไรกัน
Wait a second.
แถมพอดูดีๆแล้ว
Even though he opened the gate of death,
ทันที่เปิดประตูชิมงไปแล้วแต่บาดแผล บนร่างกาย
his wounds aren't getting worse.
กลับไม่แย่ลง หรือว่า โหใจมันร้อนแรงขนาดนั้นน่ะยังมีชีวิตอยู่
He's alive.
What?
Guy isn't dead.
ไกยังไม่ตาย ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็นะ
He's still...
Really?
จริงเหรอครับ
Lee,
หลีคุง
hurry up and take Guy to the medical team.
รีบพาไก ไปหาหน่วยแพทย์เร็ว
Yes, sir!
ครับ
Someone saved Guy.
มีใครบางคนช่วยไกไว้ ใครกัน
But who?
There aren't many people who can make me feel even the inkling of a threat.
คน ที่ทำให้ข้าผู้นี้สัมผัสถึงความกลัวได้ แม้เพียงนิด มีไม่มากหรอก
That is why
เพราะอย่างนั้น
I was easily able to notice you.
ข้าจึงรู้สึก ถึงตัวตนของเจ้าได้อย่างง่ายดาย
Over and over.
นี่เจ้า
How many times do you need to hinder me before you are satisfied?
จะขวาง ทางข้าอีกสัก กี่ครั้งถึงจะพอใจ โอ้นารุโตะว่ะ
Naruto Uzumaki.
อุซึมากินารุโตะ นารุโตะกลับมาแล้ว กัดฟันกันเลยทีเดียวครับมาละ ตอนสัตว์ร้ายสีแดง จบ โหยังมันน่ะ บทแห่งศึกตัดสิน โค่นมาดาระซะ ได้ไกลมหาสงครามมาครับ โอเคครับ เดี๋ยวก็มาจบ อี พี ที่ที่สิบเอ็ดเพียงเท่านี้นะครับ โหมันมากเลยครับ สัตว์ร้ายสีแดง